สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Ntservice นะครับ มาเปลี่ยนลูกลอยตัว Submersible Pump นะครับ แถววังหินนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ ลองไปดูติดตามชมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นระยะระยะนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าไม่มีโอกาสได้ถ่ายเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตแปะเป็นรูปภาพเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่หน้างานนะครับ ก็มีการกั้นรถเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลูกลอยกันนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกต้องเปิดฝาบ่อดูก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลูกลอยอยู่บ่อไหนนะครับ เดี๋ยวขอ เช็คนิดนึงครับ ว่าลูกลอยอยู่บ่อไหนกันแน่ บ่อนี้นะครับ จะเป็นบ่อที่เราเปลี่ยนลูกลอยนะครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำออก อยู่นะครับ จะได้ลงไปได้ง่ายหน่อย ทีมช่างเราที่จะลงไปนะครับ
นักร้องนักร้อง
ก็ตัวนี้จะเป็นลูกลอยยี่ห้อชินเมว่านะครับ เป็นลูกลอยสำหรับน้ำเสียโดยเฉพาะนะครับ เราก็จะใช้เปลี่ยน สำหรับที่นี่นะครับ ตอนนี้เราตั้งระดับลูกลอยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเหลือเรื่องของต่อสายไฟ
ไม่ยัดก่อนนะ ถ้ามีปัญหาก็โทรเรียกเขามา
ตอนนี้กำลังไล่เก็บสายไฟนะครับ หลังจากเราไล่ ตั้งระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราจะมีเทปพันละลายนะครับ พันก่อนหนึ่งรอบนะครับ เพื่อ ป้องกันน้ำเข้าสายไฟนะครับ ขณะนี้เราจะทำการทดสอบฟังก์ชั่นคอนโทรลนะครับ ที่เราเปลี่ยนลูกลอยไปแล้วนะครับ common ขึ้น
อ่าโอเค
สตาร์ทหนึ่งปั๊ม
หนึ่งทำ
สตาร์ทสองปั๊ม
สองทำ
high alarm
โอเค
alarm ตก ลูก ลูกสามตก ลูกสองตก ลูกหนึ่งตก stop ปั๊ม
โอเค
ครับผมก็วันนี้ การเปลี่ยนลูกลอยนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยนะครับ ก็ที่นี่ก็คือเป็น นิติคอนโดแชมเบอร์ชานนะครับ วังหินนะครับ ก็ หากชอบคลิปนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามอะไรมาก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ